สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่channel ของผม CutzZone ในระหว่างที่ผมกำลังคิดหนักเลยว่าผมจะทำคลิปต่อไปเป็นคลิปแบบไหนดี เพราะว่าไอ้คลิป spoil ที่ผมลงไปมัน มันมีคนดูน้อยอะเผลอๆมันไม่มีคนดูด้วยซ้ำอะไอ้ยอดวิวที่โผล่มานี่ คือดูยังไงก็เป็นยอดวิวที่เกิดจากการที่ผมไปดูซ้ำผมก็เลยแบบคิดหนักเลยว่าจะทำอะไรต่อดีวะ และในที่สุดตอนนี้ผมก็รู้แล้วว่าผมจะทำคลิปแนวไหนต่อดี นั่นก็คือคลิปที่มาเล่าเรื่องการ์ดยูกินั่นเอง และการ์ดที่ผมจะมาเล่าในตอนนี้ มันไม่ได้ผมไม่ได้แบบจะเล่าแบบเจาะลึกเพียงแค่การ์ดการ์ดเดียว ผมจะเล่าเป็นซีรีส์ของการ์ดเลย และซีรีส์ที่ผมจะมาเล่าตอนนี้ มันก็คือเห็น background ไหมเออไอ้นี่แหละ มันก็คือซีรีส์การ์ดไร้สังกัด Yo-Kai Girl ซึ่งไม่รู้ว่ามันเรียกว่า Yo-Kai Girl หรือเปล่า เพราะว่าในเว็บมันเขียนไว้อย่างนี้ เอาละเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว เราไปรับชมกันเลย การ์ดใบที่หนึ่งยาชิกิวาราชิ เอฟเฟกต์ monster เมื่อมีการเปิดใช้ หรือใช้งานเอฟเฟกต์การ์ดที่มีอยู่ในเงื่อนไขที่ระบุ คุณสามารถทิ้งการ์ดใบนี้ จากนั้นยกเลิกการใช้นั้นทันทีเป็น Quick Effect โดยเงื่อนไขมีดังนี้ หนึ่ง เพิ่มการ์ดจากสุสานขึ้นมือ หรือเข้าใน deck หรือ Extra Deck สอง อัญเชิญ monster แบบพิเศษจากในสุสาน สาม นำการ์ดจากในสุสานออกนอกเกณฑ์ คุณสามารถใช้เอฟเฟกต์ของยาชิกิวาราชิได้ turn ละครั้ง การ์ดใบที่สองฮานะมิซุกิ เอฟเฟกต์ monster ในระหว่าง turn ผู้เล่นฝ่ายใดก็ตาม ยกเว้นในช่วง End Phase คุณสามารถทิ้งการ์ดใบนี้ จากนั้นใน turn นี้ทุกครั้งที่อีกฝ่ายทำการอัญเชิญ monster เอฟเฟกต์แบบพิเศษในช่วง Main Phase หรือ Battle หรือ Battle Phase คุณจะได้รับ life point เพิ่มเท่ากับค่าพลังโจมตีตั้งต้นของการ์ดเหล่านั้น ทันทีเป็น Quick Effect ถ้าคุณไม่ได้รับ life point เพิ่มจากเอฟเฟกต์นี้เลย life point ของคุณจะเหลือเพียงครึ่งเดียวในทันที ในช่วง End Phase คุณสามารถใช้เอฟเฟกต์ของฮานะมิซุกิได้ turn ละครั้ง การ์ดใบที่สามซาโยชิกุเระ เอฟเฟกต์ monster เมื่ออีกฝ่ายทำการอัญเชิญ monster แบบพิเศษในสภาพหงายหน้า ยกเว้นในช่วงความเสียหาย คุณสามารถทิ้งการ์ดใบนี้ จากนั้นเลือก monster ใบนั้น ถ้ามีหลายใบให้เลือกเพียงหนึ่งใบ เอฟเฟกต์ของการ์ดที่ถูกเลือกจะถูกยกเลิกจนกว่าจะจบ turn นี้ แล้วถ้าการ์ดใบนั้นออกจากสภาพในสภาพหงายหน้าใน turn นี้ ผู้คุมการ์ดใบนั้นจะได้รับความเสียหายเท่ากับค่าพลังโจมตีตั้งต้นของการ์ดใบนั้นทันที คุณสามารถใช้เอฟเฟกต์นี้ของซาโยชิกุเระได้ turn ละครั้ง การ์ดใบที่สี่ ผมรู้ว่าทุกคนต้องรู้จักการ์ดใบนี้อย่างแน่นอน เพราะนี่คือการ์ดสามัญประจำ deck เลย นั่นก็คือฮารุอุระระ เอฟเฟกต์ monster เมื่อมีการเปิดใช้หรือใช้งานเอฟเฟกต์การ์ดที่มีอยู่ในเงื่อนไขที่ระบุ คุณสามารถทิ้งการ์ดใบนี้ จากนั้นยกเลิกการใช้งานทันทีเป็น Quick Effect โดยเงื่อนไขเป็นดังนี้ หนึ่ง เพิ่มการ์ดจาก deck ขึ้นมือ สอง อัญเชิญ monster แบบพิเศษจาก deck สาม ส่งการ์ดจาก deck ลงสุสาน คุณสามารถใช้เอฟเฟกต์ของฮารุอุระระได้ turn ละครั้ง การ์ดใบที่ห้าฟูยุซากุระ เอฟเฟกต์ monster ถ้าบนสนามอีกฝ่ายมี monster มากกว่าคุณ คุณสามารถทิ้งการ์ดใบนี้ จากนั้นแสดงการ์ดจาก Extra Deck ของคุณหนึ่งใบให้ดู หลังหลังจากนั้นดูการ์ดใน Extra Deck อีกฝ่าย หลังจากนั้นนำการ์ดที่มีชื่อเดียวกันกับการ์ดที่คุณแสดงด้วยเอฟเฟกต์นี้จาก Extra Deck อีกฝ่ายทั้งหมดออกนอกเกมทันทีเป็น Quick Effect คุณสามารถใช้เอฟเฟกต์ของฟูยุซากุระได้ turn ละครั้ง การ์ดใบที่หก ยูกิอุซากิ เอฟเฟกต์ monster เมื่อมีการใช้งานเอฟเฟกต์ monster บนสนาม หรือใช้การ์ดเวทมนต์กับดักที่หงายหน้าอยู่บนสนาม คุณสามารถส่งการ์ดใบนี้จากบนมือหรือบนสนามของคุณลงสุสาน จากนั้นทำลายการ์ดใบนั้นทันทีเป็น Quick Effect คุณสามารถใช้เอฟเฟกต์ของยูกิอุซากิได้ turn ละครั้ง โอเคสำหรับซีรีส์การ์ดไร้สังกัดยัยเด็กผีจอมแก่น Yo-Kai Girl ก็ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อน ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบเลยนะครับ แล้วก็ผมจะฝากบอกเรื่องหนึ่งก็คือทุกๆครั้งที่คุณเพิ่มการ์ดจากใน deck ขึ้นมือ หรืออัญเชิญ monster แบบพิเศษจาก deck หรือส่งการ์ดจาก deck ลงสุสานให้คุณรู้ไว้ว่าอูระละจ้องจะเล่นคุณสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อน ลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ